ครับสวัสดีครับวันนี้มาขายรถ CRF นะครับ CRF 300L ตัวนี้มีของแต่งบ้างนะครับมี ตามรูปเลยครับมีแฮนด์มีกากแฮนด์ มือคลัตช์มือดิส แล้วก็กากแข้งครับ กากแข้งอยู่แล้วโช้คหลังนี่ โมเรียบร้อยนะครับ แล้วฝั่งนี้ นี่โมโช้คหลังสูงขึ้นนะครับแล้วก็นี่ครับของ MX ครับ ยางหน้ายางหลังเต็มๆอยู่นะครับ เบรกหน้ามีเบรกหน้าเบรกหลังมี โซ่สเตอร์เหลือๆครับ แล้วมีกากท่อมีท่อแต่งนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับมี แล้วมีตัวนี้ แหลกท้ายแล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งนะครับแล้วก็ ท้ายสั้น คันนี้นะครับขายถูกครับคันนี้ 129,000 ครับหากสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ โทรมาได้ครับคันนี้ หรือใครมี140แลกได้นะครับ สนใจผมอยากแลก140ครับตอนนี้ ถ้ามีใครสนใจ ทักข้อความหรือโทรหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ก่อน เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมบอกตอนนี้เลย0857106466นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ CRF 300จะซื้อก็ได้หรือว่าคนที่มี CRF ไม่ใช่มี KLX 140แล้วอยากอัพ CC เป็น300ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้สวยอยู่ครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ตอนนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หมื่นนิดๆครับ 13,000รถมือเดียวรถสตาร์ทติดง่ายนะครับทีเดียวติด ท่อแต่งแล้วลั่นๆโช้คหน้าโช้คหลัง อัพมาเรียบร้อย พร้อมโดดได้สบายครับคันนี้ ท้ายโด่งๆเลยครับ ที่ขายนี่ มันหนักครับ ขาไม่ถึงครับตัวเล็กครับก็เลยอยากขาย มันสูงกว่าที่ผม สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ CRF 300L ยังสวยอยู่นะครับ สังเกตท้ายมันจะโด่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเรา เซ็ตโช้คมาเรียบร้อย พร้อมลั่นเลยครับ เครื่องเดิมๆไม่ได้แกะเลยนะครับ